ไนท์ขอโทษ ที่ไม่ได้รับสายเจนอะ เจนตื่นมาอยู่กับไนท์ก่อนนะเจน เจน
ไน
นะ กูรู้ว่ากูไปลอยกระทงวันนั้นอะ นี่กูบอกอะ
มึงไปรอใครวะ
นี่กูไปรอกระสาวอะ
สาวไหนสาวไหนอีกสาวไหน
อีกคนหนึ่งนั้นไงได้อยู่อีกมหาลัยนึงอะ
มหาลัยไหนวะกูไม่เห็นรู้จัก
เอ้ยทำเป็นลืมที่ธรรมศาสตร์ไงที่กูบอกว่าไปกับเพื่อน ไหน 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 ไหนมึงดูใคร ฮัลโหลไหน
อะไรของมึง
ไปแอบเหล่สาวไม่ต้องเหล่แล้ว ไอ้ไหน เย็นนี้กูนัดสาวไว้ไปเป็นเพื่อนกูหน่อย
กูไม่ว่างอ่ะวันเนี้ย
ไอ้ไหน
มีธุระ
ธุระอะไรเยอะแยะมึงธุระอะไรทุกวันไป เย็นนี้
ไม่ว่างกูไม่ว่างจริงๆอะไรของมึงเนี่ย
ไปกับกูเร็วเย็นนี้เดี๋ยวนี้ทำรายงานด้วยเร็ว
มึงหาสาวกี่คนแล้ว
โอ้ยคนนี้นี่มานิดหน่อยเองไปเพื่อนกูแป๊บเดียว
ไปแล้วได้เวลาเรียนแล้วเนี่ย
ไอ้ไหนไอ้เหี้ยมึงลืมขนมปัง เฮ้ยไหนไม่ไปกูจริงเหรอ
กูไม่ไป
ไงสาวๆสวัสดีจ้าสวัสดี
อ๋ออันนี้ดีมเพื่อนกู
สวัสดีจ้า ทุกคนอันนี้ไนท์เพื่อนเรา ไนท์อันนี้น้ำอันนี้ฟิล์มเพื่อนในชมรมเรา เฮ้ยว่าแต่กินข้าวกันยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะ
ยังมาไปซื้อข้าวกัน
ดีม ซื้อน้ำเหรอ
อืมไม่มีเงินน่ะ
เอาของเราก่อนเปล่า
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่มีเรามากินมันก็ได้
เอ้ย นี่ไงมีพอดีอ่ะไว้วันหลังค่อยเรียนเอาคืนก็ได้
เอางั้นอ่ะ
อืม
แน่ใจอ่ะ
เอาเลยไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณนะ ถ้าวันหลังไม่เลี้ยงได้ปะ
อิ่มแล้วเหรอ
อืมอิ่มแล้วอ่ะ ไหนอ่ะ
อิ่มเหมือนกันอ่ะ
อิ่มแล้วไปไหนดีอ่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะดีมอยากไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไปก่อนก่อนที่จะไปไหน ไหน หลับตาแบมือได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เออนะหลับตาแล้วแบมือให้หน่อย
อ่า
แป๊บนึงนะเราแป๊บนึงนะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ลืมตาได้ เป็นไงชอบปะ นี่เดี๋ยวเขาใส่ให้เขาซื้อมาให้ใส่คู่กับเขาเลยนะ รู้เปล่า น่ารักปะ เขาเห็นนะเขาก็แบบนึกถึงไหนตลอดเลยอะ ไหน น่ารักปะ ไหน
หืม พี่เกียวว่าไงนะ
เมื่อกี้เขาถามว่าน่ารักไหมชอบไหม
ชอบสิน่ารัก
โหมัวแต่เหม่อลอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ไง
นี่แหละ หึ นี่อะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ช่วยเฮ้ยสร้อยคู่ น่ารักอ่ะ ไหน รู้เปล่าวันศุกร์นี้วันอะไร
อืม วันอะไรอ่ะ
ก็วันเกิดเขาไง
อ๋อ
ถ้ามันลืมไม่ได้นะ
แล้ววันเกิดดีมดีมอยากได้อะไร
อะไรก็ได้อะถ้านายซื้อให้อะ ดีมก็ดีใจหมดแหละ
ตัวเองเป็นอะไรปะเนี่ย
วันตัวเองไปไหนมา
เมื่อวานเขาอยู่ห้องทั้งวันนะ
ตัวเองมีอะไรจะบอกเปล่า
ก็ไม่นะตัวเองมีอะไรเปล่า
วันตัวเองไปไหนกับน้ำมาเหรอ
ฮะ เขาไปไหนกับน้ำ
ตัวเองโกหกเขาเหรอ คิดว่าเขาโง่เหรอ
เขาไปไหนกับน้ำเขาไม่ได้ไปไหนกับน้ำเลย
แล้วมีคนส่งรูปตัวเองอยู่กับน้ำมา คืออะไรวะ
ก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหนกับน้ำมาไง ดีมใจเย็นก่อน ดีม
ไม่ต้องมาจับ
ดีม
ไม่ต้องมาจับ แล้วรูปมันคืออะไรวะ หืม
ก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหนกับน้ำมาไง ตัวเองจะอะไรอีกอะ
แต่มันมีหลักฐานนะตัวเอง
ดีมใจเย็นๆฟังเขาก่อน
ไม่ต้องมาจับ ออกไป
ก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปไหนกับน้ำมาไงเธออย่าคิดมากดิ
ก็อธิบายมาดิ
ก็เขาอธิบายให้เธอฟังไปแล้วอะ
จะโกหกอีกเหรอ โกหกอีกไม่ก็เลิกเถอะ ตัวก็ไม่ได้ลืมแฟนเก่านี่
ดีมพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะ เขาบอกว่าเขาเลิกแฟนเก่าไปแล้วไง
ใช่เหรอ ถ้าตัวเองลืมอ่ะ ตัวเองก็ต้องลบรูปดิ ยังมีรูปมันอยู่ในโทรศัพท์ตัวเองอยู่เลยนะเว้ย
เขาบอกเขาลืมแฟนเก่าไปแล้วอ่ะมันเป็นแค่รูปภาพเองป่ะ เธออย่ามาคิดมากดิ
แล้วเก็บทำไมวะ เก็บไว้ทำไมวะ
ก็แค่รูปภาพอ่ะดีม
ทำไมอ่ะไหนทำไม
ดีม
ตัวเองเปิดประตูให้เขาหน่อยสิ ตัวเอง ตัวเอง
เตงมาทำอะไรอ่ะ
ตัวเองเมื่อวานเขาขอโทษนะที่ชวนทะเลาะงี่เง่าอะไรแบบนั้นน่ะ เราเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
อืม ทีหลังตัวเองก็ฟังเขาด้วยนะ
โอเคได้เลย แต่ตอนเนี้ยตัวเองต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันลืมยังไปเร็วๆเดี๋ยวเขารอ ตัวเองกินเค้กหน่อยเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้
ไม่เอาอ่ะเขาอิ่มแล้ว
กินน้อย เป็นไง
อืมอร่อยดี
ถ้าอร่อยตัวเองต้องกินคำหนึ่ง
ไม่เอาตัวเองกินเลย
ไม่กินเขางอนนะ
อ่า
เป็นไง
ตัวเองกินด้วยนะ
กินแน่นอนของชอบเขาอยู่แหละ
กินให้หมดเลยอ่ะ
โหนเองจะอ้วนตายนะไม่ได้
โย่ไอ้นายโล นาย อยู่ปะเนี่ย ไอ้มาไงเพื่อน
ไงวะ
ทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยทำไมวันนี้ไม่ไปมอเนี่ยหึ
กูแค่นั่งเล่นเกมของกูอยู่ในห้องทั้งวันเลย
ไหนพูดสิ ทั้งวันนะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเหรอ
ว่าแต่มึงมาทำอะไรวะ
มาหามึงนี่ไงมาสงสัยอยู่ทำไมวันนี้มึงไม่ไปเรียน
กูเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
โอเค ไอ้นาย ห้องกลิ่นแปลกๆวะ เดินดูอะไรหน่อยนะ ไม่ได้มาตรงนี้นี่
อะไรวะ
เนี่ยไอ้เหี้ยกลิ่นแปลกๆจากตู้มึง ใส่อะไรวะเนี่ย
กลิ่นอะไร กูใส่เสื้อผ้าไว้
แล้วกูเปิดนะ ใช่เหรอเสื้อผ้าเหี้ยอะไรเหม็นขนาดนี้ ไอ้ไหน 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 อันนี้อะไร ไหน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไหน เหี้ยไหนอะไรเนี่ย ไหน มึงทำเหี้ยอะไรไปไหน เกิดอะไรขึ้นไหน ไอ้ไหนมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย นั่นแฟนมึงไม่ใช่เหรอเพื่อนกูด้วยไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ไหน
กูไม่รู้
ไอ้ไหน